นแน่เลยเนี่ย
พูดดังพูดดัง
ครับอ๋อมันพูดดังอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่ไกลกันอย่างเงี้ย
พร้อมยังอ่ะ
วางไว้นี่ได้ไหม ครับว่าไง
พร้อมแล้วใช่ไหม ไปนะโอเค เอาละค่ะพูดถึงพูดถึงงานวันนี้นิดนึงมาร่วมงาน
<laughs> เนี่ยแค่นี้ไม่ได้ยินแล้วเนี่ย
ลูกอ่ะ
อ๋อครับ
เกิดไง
ก็ รู้สึกเอ่อ รู้สึกยินดีรู้สึกปลื้มมากเพราะว่าเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ของ Nescafe ใช่ไหมฮะ ซึ่ง Ambassador กับ Presenter หลายๆคนก็เป็นเพื่อนของผมเอง ก็รู้สึกอบอุ่นดีฮะแล้วก็แถมเราได้มาร่วม โครงการดีๆเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมรักแวดล้อมเรื่องรีไซเคิล ซึ่ง ผมรู้สึกดีมากครับที่ที่ได้มีโอกาสที่จะมา อยู่ร่วมกับงานดีๆอย่างเงี้ยฮะ
การรีไซเคิลนี่มันมีอะไรบ้างคะพี่อนันดา
ก็ทาง Nescafe เนี่ยเขามี commitment ที่แบบภายในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยพวกบรรจุภัณฑ์พวก packaging product อะไรของเขาเนี่ยมันจะเป็น packaging ที่มัน recycle ได้ ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่า อ่าให้พูดตรงๆก็คือโลกเรามีอยู่ใบเดียวใช่ไหมฮะ มันพังแล้วพังเลยนะ <laughs> ก็เลยผมรู้สึกว่าสำหรับเยาวชนเนี่ยที่เขาจะได้ ได้รู้ถึงเรื่องของอ่ารีไซเคิล รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในยุคสมัยนี้ที่แบบคนแบบ โตมาในเมืองแล้วไม่ค่อยสนใจตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วมันก็น่ายศย่องมากที่แบรนด์ใหญ่อย่าง Nescafe มาเป็นผู้นำในทางด้านนี้ฮะ
ค่ะค่ะพูดค่ะ
กาแฟหน่อยค่ะ
การเป็นจีกับ
ครับก็ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแบบอย่าง Nescafe นี่ก็เป็นผู้นำในส่วนของ กาแฟนะฮะอย่างผมเองเนี่ยก็เป็น จะเรียกว่าคอกาแฟก็ว่าได้เนี่ยจะเรียกว่าแบบ Coffee Addict ก็ว่าได้นะฮะก็ฝากกับทุกคนนะครับ Nescafe Gold Crema นะฮะ
มาถามเรื่อง
อ่ะ
ถามถึงทริปพังงาหน่อยค่ะ
ทริป
พังงา
ใครไปพังงา
เที่ยวพังงาที่ไปมากับ
อ่าล่าสุดไง ไม่ใช่หรอ
พังงาน
พังงานั่นแหละคล้ายๆกัน
<laughs> อยู่ใกล้ๆกันอ่ะอยู่ใกล้ๆกัน
เป็นไงบ้างคะ
อยู่คนละทะเลเลย
โอ้เราฝากอ่ะช่างมันเถอะค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่ก็ไปไปทั้งสองที่แหละฮะก็ทั้งพังงาและทั้งพังงานครับ ครับ
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะ
เอาตัวเองถามแล้วก็คุยกับตัวเอง ครับ ดีครับไป ช่วงนี้เดินทางผมรู้สึกว่าเอ่อเงียบดีฮะสงบดีแล้วก็ อ่าไปกับ คนที่
รัก
สำคัญก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ
เออ
ครับ
เห็นมีรูปสวยๆมาเพื่อนเพียบเลย
ครับก็เอ่อตัวผมเองแล้วก็รวมถึงอ่า
คุณแฟน
อ่าคุณแฟนเรียกว่าคุณแฟนแล้วกัน <laughs> อ่าคุณแฟนเขาก็เป็นคนที่อินกับเรื่องของดีไซน์เรื่อง
เออน่ารัก
photography เรื่องถ่ายรูปก็เลย ในเวลาว่างเราก็ถ่ายรูปกันนะฮะ
เก็บไว้เป็นพรีเวดดิ้งอะไรอย่างงี้มั้งคะ
ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ
แค่นี้เลยเหรอ
อ้าว
หลายคนแบบ
ไม่ก็คนคนชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปมันอาจจะไม่ได้ต้องมีนัยยะอะไรขนาดนั้น
อ่า ไม่ก็ อ่าก็เห็นเพื่อนมา
ส่วนเรื่องของ pre wedding ก็พูดตรงๆคือ อาจจะ รู้สึกเขินหน่อยถ้าสมมติว่าเรา
เราต้องเป็นแบบนั้น
เราจะทำสไตล์นั้นนะฮะคือถ้าเราจะทำอะไรอย่างนั้นผมว่ามันไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
จะเห็นเพื่อนมาแซวเลยว่าแบบมาเชียร์มาแต่งเลยแต่งเลยอะไรอย่างงี้กันกัน
ก็ ก็เป็นเรื่องที่คุยกันไว้ฮะแต่ว่าแต่ว่าก็ ทุกอย่างก็มีเวลาของมันฮะ
จริงๆมีวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะว่าจะประมาณช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นเป้าดีกว่าเรียกว่าอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ เราทั้งคู่ก็คุยกันไว้แล้วก็เมื่อเมื่อเราพร้อมเราก็ ก็ค่อยก้าวไปถึงจุดนั้นนะฮะคือ
กดดันไหมคะมีคนรอดูงานของพี่อนันดาเยอะ
อื
อยากเห็น
ม
หลายคนเชียร์ไงพี่อนันดาอยากเห็น
โดยเฉพาะนักข่าว
ครับ
อยากเห็นงานแต่งพี่อนันดา
ใกล้เข้ามาแค่ไหนแล้วคะงานแต่งใกล้หรือยัง
<laughs> เอ่อ คือ คือถ้าให้พูดในแง่ว่าแบบมันจะออกมายังไงเนี่ยผมผมยังคิดไม่ ไปถึงจุดนั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเหมือนกัน แบบพูดตรงๆเลย อ่าก็แค่รู้สึกดีใจที่ว่าเออสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ที่เป็นไปได้ อ่า คราวเนี้ยผมขอเป็นทีละ step ทีละ step แล้วกันเนาะเพราะว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนผมยังนึกไม่ออก
แล้วแล้ว
เพราะชีวิตนี้คือไม่เคยคิดว่ามันจะมันจะมันจะเป็นไปได้
แต่ว่า
ก็เลยแบบ
ช่วงที่ผ่านมาคือแค่แวบอยู่ๆก็แวบขึ้นมาใช่ไหมพี่อนันดาว่าอยากอยากมี
มี moment นั้น
แบบนั้น
เปล่าหรอกผมผมรู้สึกว่าพอมันมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตเนี่ยคือการที่เราจะร่วม ใช้อนาคตกับใครสักคนเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่สำคัญมากสำหรับผมเลยนะ
แต่
ละกันนะเพราะว่าเพราะว่า เราเองเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันคงเป็นสิ่งที่ดีเนาะถ้าเราจะมี partner ที่จะแบบ เดินคู่เราไปอ่า
แล้ว
ในอนาคตอะครับ
แล้วจุดนั้นที่ว่า step ที่เราอยากจะแต่งงานมันน่าจะเป็นแบบไหนอะคะความรู้สึกตอนนั้นเราคิดว่า เนี่ยแหละใช่แล้ว แต่งเถอะ
มันมี moment อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากแต่ง
คือมันมันก็คงมีหลายนัยยะแหละฮะว่าคำว่าพร้อมมันมันก็ มันเป็นสิ่งที่ผมนิยามคนเดียวคนคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกันสองคน คราวเนี้ย อ่ามันก็มีเรื่องของครอบครัวเรื่องของสังคมที่เราก็ต้องคำนึงถึงด้วย ก็ก็ต้องคุยหมดทุกอย่างฮะแล้วก็พอเมื่อมันพร้อมจริงๆมันก็ เราก็จะรู้ว่าเราพร้อม
ถือเป็นคนแรกเลยไหมคะที่เราฝันแบบนึกภาพแต่งงานกับเขาเลย
ใช่ครับก็ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ ที่รู้สึกว่า มีภาพนี้
เอออะอะไร
ที่ที่ที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงฮะ
อะไรที่ทำให้พี่อนันดารู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละทำให้เรามีภาพนี้อะไรเงี้ยพี่อนันดา
คนนี้แหละ อ่า
ไม่รู้อ่ะมันคือทุกอย่าง
ค่ะ
มัน คือถ้าผมจะให้มาจำกัดความว่า ความหมายของความรัก มัน แบบสั้นๆคมๆให้ทุกคนแบบได้ยินที่นี่มันก็ มันอาจจะยากไปนิดหนึ่งอะฮะมันมันคงต้องนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงอะฮะ คือ มีเวลาไหมล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้น
ไม่เพราะเพราะหลายคนรู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้พี่อนันดาดูหวานๆอะไรอย่างงี้ดูจากภาพในไอจีนะ
ครับก็ ครับ
อ่า
ครับไม่รู้จะให้พูดยังไงคือตัวตัวเองทักมาเราก็เขินอ่ะก็ก็ไม่ไม่ค่อยได้
อ่า
ไม่ค่อยได้มีแบบ มุมมุมอย่างนี้เกิดขึ้นกับผมก็เลยก็รู้สึกดีฮะก็ดีฮะก็ก็เนี่ยก็เนี่ย
แสดงว่า
มือไม้สั่นหมดเลยนะไม่รู้จะตอบยังไงนะ
อ๋อ
<laughs> ครับ
เราคิดว่าเป็นคนโรแมนติกใช่ไหมช่วงนี้แบบตั้งแต่มีเขามันหวาน
คือ ผมว่ามันเป็นเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรดีคือมันเหมือน เมื่อเราเห็นภาพ ว่าเราจะเดินหน้าไปกับใครสักคนเนี่ย มันเกิดความอุ่นใจอะไรบางอย่าง มันเกิดความ เหมือนแบบ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคง เข้าใจความรู้สึกของผมตอนที่ผมบอกว่า เคยตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบเรา เว้งว้างแล้วเราแบบ เหมือนแบบเราไม่รู้ว่า เรา ทำอะไรไปเพื่ออะไรใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร และบางทีพอเราเจอสิ่งเหล่านั้นเนี่ย แล้วมันเหมือนแบบเราพบทิศทางอะไรบางอย่าง และความเว้งว้างนั้นมันก็หายไป แล้วมันก็ถูกทดแทนด้วยความรักมั้งหรืออะไรเงี้ยพูดไม่ถูกประมาณนี้เลย
ซึ้ง โรแมนติกมาก
สำหรับเราก็คือการเจอเขาถูกต้องไหมคะ
ปีหน้า
ฮะ
สำหรับเราก็คือการเจอเขานี่แหละ
ก็คงใช่ครับก็คง
จริงๆเขารู้ไหมคะว่าเรารู้สึกกับเขาขนาดนี้
ก็หวังว่านะ
เคยเคยบอกเขา
ไม่เคยบอกเขาเดี๋ยว
ครับ
ไหมคะ
พูดกับเรา
ครับครับ
เคยบอกไหมคะ
ครับก็หวังว่า <laughs> ต้องรู้สิต้องรู้สิฮะคือ
ปีหน้าเลยไหมคะ
อะไรนะ
ปีหน้าเลยไหม ลุ้นไหมลุ้นได้ไหมคะปีหน้า
ก็ ไม่ คือ ไม่รู้ฮะคือมันมันยัง
โอเค
คือมันมี มันมีหลายอย่างที่เราต้องคุยกันนะ แต่ เอาเป็นว่าได้มี การคุยกันถึงถึงเวลา
แล้ว
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ผมยังขออนุญาตยังยังไม่ยังไม่แชร์เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องข้างในอะเนาะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราต้องคุยกันข้างในอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ นึกออกปะ หึ ผมอะฮะ ใช่อ๋อไม่น่าจะคือ คือคือถ้าถ้าถ้าเป็นสไตล์ผมเนี่ยผมชอบทำทุกอย่างแบบค่อนข้างละเอียด
มีแบบแผน
คือเราก็ เพราะว่ามันคือทั้งชีวิตใช่ไหมฮะคือยิ่งในสมัยนี้คือแบบคนเขา แบบแต่งงานกันง่ายเลิกกันง่ายผมก็รู้สึกว่าแบบ จะทั้งทีก็ เออเอาให้มันทั้งชีวิตดีกว่าไหม
แต่เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหมคะพี่เรื่องลูกยังเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ ก็ก็เหมือนเดิมฮะคือ ให้พูดว่าไงดีคือ คือไม่ได้ไม่ได้ ทั้งผมกับนั้นนี่คือไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าคำว่าครอบครัวเนี้ยจำเป็นที่จะต้องต้องมีลูก อ่าซึ่ง ทางครอบครัวผมทางครอบครัวเขาก็ค่อนข้าง อ่าให้พื้นที่สำหรับเราทั้งคู่ที่จะ ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการกันแต่ว่าใครจะไปรู้ในในอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีผมอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาบอกโห แบบ แบบ มึงอยากอยากเป็นพ่อมากเลยใช่ไหมแบบเห็นเรากับเด็กแล้วก็แบบเออทำไมดูแบบอินกับเด็กมากเราก็ไม่รู้ตัวเราก็แบบไม่รู้อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆมั้ง แต่ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้อยู่ในแผน
เยอะไหม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดูห่างไกลกันมาก